เจ๊เบียร์ดิมึงอะ
ไปหาพวกมึงไม่ได้แล้ว
พี่ฟุ๊กเอาน้ำมาวางไว้ตรงนี้ทำไมอะพี่น้ำหกเต็มเลยเนี่ย พี่ฟุ๊กเอาน้ำมาวางไว้ใต้โต๊ะข้าวหมูอ่ะ หกไปเลยไอ้ น้ำเสียเออ ก็ไม่บอก
โอ้มันอยู่ชั้นสอง
ตายหนึ่งไอ้สัตว์ตายหนึ่ง
โอ้โห ไหวเลย
เยอะไอ้สัตว์โคตรเยอะ
แตกไปสอง
เดี๋ยววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน กำลังไปกำลังไป
โอ้ยเหี้ย
แตกหนึ่ง
มันไม่มีแต่เคว่ามันยิงอะไรฝั่งทางนี้ก่อน
ตายเกือบไปสัตว์บไดแดก เดี๋ยวร้อยความยากจังก่อน
เยอะจัด
ลงละ
เบียร์ไม่เหลือสองตัวแล้วอ่ะเอาไปล่ะ ต้องตามเดี๋ยวเฮียไม่ต้องตามเบียร์
วิ่งไปแล้วนะวิ่งไปแล้ววิ่งมาวิ่งมา
กลางลงใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยผมอยากไป